พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ สี่สิบเอ็ด เอาชนะไม่ได้ องค์ชายและหลินเซียนมาที่ค่ายทหารด่านหน้าซึ่งถูกโอบล้อมด้วยกลิ่นเลือดและควันไฟเสียงร้องครวญของทหารบาดเจ็บดังระงมไปทั่วพื้นที่เต็นท์รักษาพยาบาลตั้งเรียงรายอย่างเร่งรีบแพทย์ทหารและศิษย์เซียนที่เหลือรอดต่างรีบประคองชีวิตผู้บาดเจ็บทั้งห้ามเลือดทั้งฝังเข็มทั้งส่งลมปราณประคองชีพทว่าผู้บาดเจ็บใหม่ก็ถูกหามเข้ามาไม่ขาดสาย เหนือค่ายกลางอากาศมีม่านพลังสีหม่นส่องสว่างราวกับเปลวเพลิงคุ้มกันพลังร้ายจากนอกกำแพงเหล่าเซียนที่ยังพอมีพลังอยู่ต่างนั่งสมาธิรอบเสาหลักค่ายกลมือวางบนยันและผลึกพลังหมุนเวียนกันทั้งวันทั้งคืนบางคนหน้าซีดเซียวเลือดซึมจากปากแต่ยังฝืนส่งปราณเข้าไปในค่ายกลเพราะหากค่ายกลนี้แตกเมื่อใดทหารในค่ายย่อมถูกสังหารจนสิ้น ด้านนอกกำแพงมีค่ายทหารขนาดใหญ่หลินเซียนรู้สึกได้ถึงพลังปราณธาตุไฟอันมหาศาลจากชายผู้หนึ่งที่อยู่ในค่ายแห่งนั้นพลังไฟนั่นมันมากกว่าเขามหาศาล ข้าไม่มีทางเอาชนะคนผู้นั้นได้เลย ม่านกระโจมหนักถูกเปิดออกเงาร่างขององค์ชายผู้สูงศักดิ์เมื่อพระองค์ก้าวเข้าสู่กระโจมใหญ่แม่ทัพผู้แบกเกราะเต็มยศและรองแม่ทัพก็รีบก้าวออกมาทำความเคารพเสียงเกราะกระทบกันดังกรุงกริ่งก้องในความเงียบ เบื้องในกระโจมถูกจัดเรียงด้วยโต๊ะแผนที่ผืนผ้าแสดงภูมิประเทศถูกขึงกางไว้กลางห้องเทียนไขหลายเล่มส่องแสงสลัวสะท้อนใบหน้าที่เคร่งเครียดของบรรดาเซียนอาวุโสทั้งห้าผู้ฝึกบรรลุถึงขั้นแกนปราณขั้นกลางและขั้นปลายยืนเรียงรายอยู่พวกเขาจับพลังปราณของหลินเซียนได้และจ้องมองมาที่หลินเซียนซึ่งยืนด้านหลังองค์ชาย บรรยากาศในกระโจมหนาแน่นราวอากาศถูกกดทับองค์ชายทรงประทับยืนหัวโต๊ะทอดพระเนตรลงบนแผนที่อย่างหนักใจ หากเมืองนี้แตกทัพศัตรูจะโละเข้าสู่เส้นทางตรงสู่เมืองหลวง เราไม่มีทางถอยแล้วพระสุรเสียงหนักแน่นแต่แฝงด้วยความกังวลที่ทุกผู้ฟังสัมผัสได้ แม่ทัพชี้ไปที่แนวกำแพงด้านตะวันตกค่ายกลเริ่มอ่อนแรงหากอีกสองเดือนถ้าไม่เสริมพลังเราคงต้านไม่อยู่ รองแม่ทัพเสริมเสียงต่ำพลทหารล้มตายไปกว่าครึ่งแล้วเหลือแต่คนเจ็บถึงมีค่ายกลแต่ไร้กำลังพลก็ยื้อไม่ได้นาน พวกขุนนางเมืองหลวงก็ไม่สนับสนุนเราเลยทุกคนต่างขนสมบัติหนีเอาตัวรอดแม่ทัพกัดฟันกรอดและมีน้ำตาหนึ่งหยด ไฟนรกจากเซียนหยวนอิงคนนั้นน่ากลัวมาก มันเผาทหารเราเซียนตายไปมากมายเหล่าเซียนอาวุโสทั้งห้าพูดด้วยสีหน้าหนักใจ ท่ามกลางเสียงปรึกษาหลินเซียนเพียงยืนเงียบอยู่มุมหนึ่งในกระโจมแววตาเขาสงบนิ่งไม่ออกความเห็นไม่แสดงท่าที เซียนหยวนอิงผู้นั้นพลังเขาไม่อ่อนแรงเลยบ้างเลยหรือสู้มาตั้งหลายเดือนแล้ว ไม่พยะค่ะฝ่ายโน้นเขามีพลอวินหราและเซียนระดับต่ำหมุนเวียนมาเติมพลังให้ตลอด แต่สะพานเหล็กไปก็เท่านั้นเพราะเขาเหาะได้อืม เขามีคนที่รักหรือสิ่งสำคัญไหม เราอาจใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้เพื่อหลอกล่อเขาไป สายลับเราทุกคนที่อยู่ฝั่งนั้นพยายามสืบค้นแล้วแต่ทุกอย่างถูกปิดเป็นความลับสุดยอดสืบไม่ได้เลยพยะค่ะรองแม่ทัพรายงาน จุดอ่อนเขามีเพียงน้ำ แต่น้ำที่ว่านั้นต้องเป็นเซียนระดับหยวนอิงเท่ากันมิเช่นนั้นไฟเขาเผาน้ำจนระเหยหมด ไฟนรกนั่นรุนแรงกว่าน้ำธรรมดามากๆด้วยเซียนท่านหนึ่งกล่าวเสริมด้วยใบหน้ากลุ้มใจ ตอนนี้เราเหลือเซียนที่มีปราณธาตุน้ำกี่คน หลินเซียนเอ่ยปากครั้งแรก ผู้อาวุโสเซียนพยักหน้าจึงมีเซียนด้านข้างสามคนมาทำความเคารพ ที่เหลือรอดชีวิตก็เหลือสามคนนี้เป็นพื้นฐานปราณขั้นกลางหนึ่งคนและขั้นปลายสองคน พอไหวไหมท่านอาจารย์องค์ชายมองหน้าหลินเซียน หลินเซียนส่ายหน้าแสดงถึงความไม่ไหว เออท่านเซียนผู้นี้คือเซียนอาวุโสอดสงสัยที่จะถามไม่ได้ เขาคืออาจารย์ข้าเป็นเซียนปราณธาตุน้ำระดับแกนปราณขั้นปลายสูงสุด ระดับเซียนสูงกว่านิดหน่อยเหล่าผู้อาวุโสทั้งห้าและเซียนด้านหลังจึงทำความเคารพหลินเซียน หลินเซียนปล่อยพลังปราณออกมาเล็กน้อยกลายเป็นกระบี่ปราณธาตุน้ำเคียวยมโลกและน้ำสวรรค์ที่มีสายฟ้ารอบหยดน้ำข้ามีปราณน้ำสามประเภทสวรรค์ปฐพีและยมโลก ผู้อาวุโสและทุกๆคนในกระโจมต่างทึ่ง แต่พลังค่าต่ำว่าไฟของเซียนหยวนอิงนั้นอย่างน้อยห้าร้อยเท่า ต้องมีคนแบบข้าอีกสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนถึงจะสู้เสมอกับเขาหรือเอาชนะได้ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามีแค่ไฟนรกจริงหรือเปล่า เขาอาจซ่อนไฟสวรรค์หรือไฟอย่างอื่นไว้อีกก็ได้ไม่นับสมบัติเซียนที่เขายังไม่เคยนำมันออกมาใช้เลยนั่นอีก เราจะประมาทเขาไม่ได้เลย องค์ชายทนไม่ได้ตบโต๊ะเสียงดัง พวกท่าน พอมีใครรู้ว่ามีพลังน้ำที่ยิ่งใหญ่ใดบ้างในดินแดนของเรา เหล่าเซียนอาวุโสหันหน้าคุยปรึกษากันแล้วหันมารายงานองค์ชาย จะว่ามีก็ไม่เชิงพยะข้าป่าที่ห่างจากเมืองนี้ไปหนึ่งร้อยลี้มีศาลบูชาปีศาจจิ้งจอกอยู่เล่ากันว่ามีหยดเลือดปีศาจจิ้งจอกเก้าหางโบราณซึ่งเป็นปีศาจระดับสิบเทียบเท่าหยวนอิงขั้นกลาง แต่หยดเลือดนั้นมีพลังมหาศาล ปีศาจจิ้งจอกเชี่ยวชาญเรื่องการล่อลวงใจมนุษย์อยู่แล้วโอกาสที่จะกลืนพลังนั้นมาเป็นของตัวเองที่ผ่านมายังไม่เคยมีใครทำสำเร็จแถมกลายเป็นบ้าไปทุกคนเพราะจิตมารเข้าแทรกจนธาตุไฟแตก งั้นหาทางอื่นองค์ชายพูด ไม่ต้องข้าจะลองดู แต่ ไม่เป็นไร หากประเทศนี้สูญสิ้นชาวบ้านจะเดือดร้อนแม่ข้าก็เช่นกัน สู้ตอนนี้ข้าก็เอาชนะไม่ได้ เรารอวันแพ้อยู่แล้วขอแค่มีทางแม้จะอันตรายข้าอยากเสี่ยงดู เซียนทุกคนรวมถึงเหล่าแม่ทัพและทหารแสดงความคารวะต่อหลินเซียน ส่วนองค์ชายมองดูหน้าอาจารย์ของเขาด้วยความเป็นห่วง ฝากดูแลแม่ข้าด้วยนะหลินเซียนยิ้มบางๆ